สวัสดีค่ะ พรเพ็ญขายรถไถมือสองจากร้าน พี ซี แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปประจำวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ พรเพ็ญมีรถไถมารีวิวด้วยกัน สอง รายการค่ะ มีคูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด ดี ที ค่ะ และยันมา อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ ที Turbo ค่ะ ค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้พรเพ็ญด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ ค่ะ ไปชมรอบๆคันคันแรกเลยค่ะ รถคันนี้ค่ะเป็นคูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด ดี ที ค่ะ รถจดทะเบียนปี ห้าหนึ่ง ค่ะ มีอุปกรณ์ สอง ชิ้นค่ะ มีด้านหน้า มีผานหลังค่ะ สีสันเดิมค่ะ ยางหน้ายางหลังนะคะ เป็นยางที่ติดมากับตัวรถค่ะ รถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถไถรุ่นนี้ไว้ใช้งานค่ะ อย่าลืมนึกถึงเราค่ะ พี ซี แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ สีสันเดิมค่ะ หลังคาใหม่จากทางร้านนะคะ เบาะเป็นเบาะที่ติดมากับตัวรถค่ะ ชั่วโมงการใช้งานนะคะ สองพันห้าร้อย ชั่วโมงค่ะ ชั่วโมงแท้เดิมค่ะ ค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถไถมือสองไว้ใช้งานค่ะ พี ซี แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ เปิดให้บริการทุกวันค่ะ ไม่มีวันหยุดค่ะ ส่วนผานหลังค่ะ เป็นผานหกใบยี่สิบสองค่ะ ผานที่ติดมากับตัวรถค่ะ สำหรับรถคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ สาม สูบค่ะ เดินหน้า แปด เกียร์ ถอยหลัง สี่ เกียร์ค่ะ แอล สามสี่ศูนย์แปด ดี ที ค่ะ ข้างหลังสะอาดสะอ้านค่ะ พี ที โอ ใช้งานได้ปกติค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถไถรุ่นนี้อยู่ค่ะ สามารถมาทดลองขับได้ที่ร้าน พี ซี แทรกเตอร์ ค่ะ ทางร้านยินดีให้บริการค่ะ ระบบไฟค่ะใช้งานได้ทุกจุดค่ะ รถคันนี้นะคะ จดทะเบียนปี ห้าหนึ่ง ค่ะ อุปกรณ์ สอง ชิ้นค่ะ มีด้านหน้ามีผานหลังค่ะ รถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะ ร้านเรานะคะขายเป็นเงินสดและผ่อนผ่านธกสค่ะ ราคาค่ะ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ย้ำค่ะ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ หากลูกค้าท่านใดที่สนใจค่ะ สามารถโทรต่อรองสอบถามเพิ่มเติมค่ะ ศูนย์แปดหนึ่งหกศูนย์ศูนย์สี่เจ็ดห้าสาม ค่ะ หรือโทร ศูนย์เก้าแปด สี่สี่สองสองห้าศูนย์สอง ค่ะ ร้านเราร้าน พี ซี แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ จัดส่งฟรีเหมือนเดิมค่ะ เล่มชุดโอนครบค่ะ ค่ะมาดูคันต่อไปค่ะ คันนี้นะคะ เป็นรุ่นยันมา อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ ที Turbo ค่ะ รถจดทะเบียนปี หกสาม ค่ะ ยางหน้ายางหลังค่ะ เป็นยางที่ติดมากับตัวรถค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถไถรุ่นนี้ไว้ใช้งานค่ะ พี ซี แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ส่วนยางหน้ายางหลังค่ะ เป็นยางที่ติดมากับตัวรถค่ะ รถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะ ค่ะ รถคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์สี่สูบค่ะ เดินหน้าเก้าเกียร์ ถอยหลังเก้าเกียร์ค่ะ เบาะไม่ขาดนะคะ ชั่วโมงการใช้งานนะคะ สองพันห้าร้อย ชั่วโมงค่ะ ชั่วโมงแท้เดิมนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถไถรุ่นนี้ไว้ใช้งานค่ะ พี ซี แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ส่วนผานหลังค่ะ เป็นผาน ซี เอ็ม ที ค่ะ ผานหกใบยี่สิบสี่ค่ะ ข้างหลังสะอาดสะอ้านค่ะ พี ที โอ ใช้งานได้ปกติค่ะ ระบบไฟค่ะ ใช้งานได้ทุกจุดค่ะ หากลูกค้าท่านใดที่สะดวกนะคะ สามารถแวะมาดูมาทดลองขับได้ที่ร้าน พี ซี แทรกเตอร์ ค่ะ ทางร้านยินดีให้บริการค่ะ สีสันเดิมนะคะที่ยังสวยงามค่ะ รถคันนี้นะคะ ราคา สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ย้ำค่ะ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ อุปกรณ์สองชิ้นค่ะ มีด้านหน้ามีผานหลังค่ะ ค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นรูค่ะ ทางร้านจะทำการแก้ไขให้นะคะ รถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะ ราคานะคะ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สนใจต่อรองสอบถามเพิ่มเติมค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ค่ะ หรือโทร ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ สอง สอง ห้า ศูนย์ สอง ค่ะ ร้านเราร้าน พี ซี แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ เปิดให้บริการทุกวันค่ะ ไม่มีวันหยุดค่ะ ร้านเราติดถนนใหญ่เส้นสี่เลนค่ะ ถนนกันทลงกันทะลักค่ะ ฝั่งนู้นค่ะที่เป็นร้านเดิมค่ะ และฝั่งที่รีวิวเป็นร้านใหม่ค่ะ และร้านเราก็มีรถไถหลายรุ่นหลายรายการค่ะ มีคูโบตา ยันมา อิซูกิ และแม็กซีค่ะ และร้านเราก็มีอุปกรณ์การเกษตรให้เลือกหลากหลายค่ะ มีเครื่องตัดหญ้าผานพรวนโรตารี่ผานบุกเบิกผานขุดมัน และผานยกล่องค่ะ ค่ะร้านเรานะคะขายเป็นเงินสดและผ่อนผ่านธกสค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจค่ะ สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าพรเพ็ญผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะ สำหรับวันนี้พรเพ็ญขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ